โปเกมอน Starter หรือโปเกมอนคู่หู โปเกมอนที่จะอยู่กับเราตั้งแต่ช่วงต้นเกมจนถึงช่วงจบเกม ซึ่งแน่นอนครับว่ามันจะสร้างความสัมพันธ์อันดีกับพวกเรามาโดยตลอด และในบางครั้งมันก็ยากซะเหลือเกินที่จะต้องเลือกเพียงแค่หนึ่งตัวเข้าสู่ทีมของเรา แต่มันจะดีกว่าไหมถ้าหากว่าเรามีโปเกมอน Starter ทุกตัวอยู่ในทีมของเรา สวัสดีครับเดี๋ยวกับผมครับ tempo ครับ วันนี้ครับผมจะมาพาทุกคนครับไปตามจับ Starter ทุกตัวใน map ของ Roria Conquest กันครับ ซึ่งแต่ละตัวจะอยู่ใน raid เท่านั้นนะ ดังนั้นนะครับก่อนที่จะเริ่มกันนะครับ ขอฝากทุกคนครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย โอเคครับ ก่อนจะเริ่มนะครับก็ให้ทุกคนนะครับดูครับว่าโปเกมอน Starter ที่เราอยากจับเนี่ยจะอยู่ที่ถนนหมายเลขไหนบ้างนะครับ แล้วตัวผมเนี่ยจะทำ time stamp ไว้ที่ตรงไทม์ไลน์ของคลิปวิดีโอนะครับ หากเราอยากข้ามไปช่วงไหนก็สามารถข้ามไปได้เลยเนาะโอเค ให้เวลาดูก่อนแล้วกัน ครับที่หลุม raid ถนนหมายเลข 5 จะมีเจ้าฮิโตคาเงะ อาซาโม โพคาบุ โฮเกตะเกิดอยู่นะครับ ซึ่งให้เรา warp มาที่บิมเบอร์ซิตี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับมา ซึ่งวิธีการเดินครับให้ดูที่คลิปด้านหน้านี้ครับ สำหรับการเดินทางไปที่ถนนหมายเลข 5 ครับ หลังจากที่เรา warp มาที่บิมเบอร์ซิตี้แล้วนะครับ ให้เราเดินตรงมาด้านหน้าครับ เราจะย้อนมาที่ถนนหมายเลข 5 ครับ พอเราเดินย้อนมาที่ถนนหมายเลข 5 ครับพอเราเดินย้อนมาเรื่อยๆจะเจอกับเทรนเนอร์เสื้อสีเขียว จากนั้นเลี้ยวซ้ายครับ จะเจอกับเทรนเนอร์ดักด้านบน แล้วเดินข้ามสะพานตรงนี้ไปครับ เราจะเจอกับเทรนเนอร์อีก 2 คน ซึ่งจะเป็นพื้นที่สุสานนะครับ ตรงพื้นที่สุสานที่เป็น Old Graveyard เนี่ยแหละครับ จะมีหลุม raid อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งโปเกมอน Starter จะเกิดที่ตรงนี้ครับ ต่อมาครับที่หลุม raid ถนนหมายเลข 6 ครับ จะประกอบไปด้วยฮิปานี่ ฮิโนอาราชิ ฟอกโกะ เมียบี และฮิโคซารุ โดยการเดินทางไปที่ถนนหมายเลข 6 นะครับ ให้ทุกคนครับ warp มาตั้งหลักที่เมืองบิมเบอร์ซิตี้ก่อนครับ ถนนหมายเลข 6 ก็ตั้งหลักที่บิมเบอร์ซิตี้เหมือนเดิมครับ แต่ว่ารอบนี้เราจะไปทางซ้ายแทนครับ ก็คือตรงแถวจุดจับกราดอนครับ แต่หลังจากเราเดินออกจากประตูตรงนี้มาครับ แล้วเราก็จะไปโผล่ที่ถนนหมายเลข 6 นะครับเดี๋ยวเราผมเดินแป๊บหนึ่งนะครับพอเราเดินออกมาปุ๊บนี่นะครับ เราจะโผล่ที่ถนนหมายเลข 6 เราก็เดินตรงไปเลยครับ จะเจอกับหลุม raid ตั้งเบอร์เริ่มอยู่ตรงนี้อันหนึ่งครับ Starter ตรงนี้จะเกิดที่ตรงนี้ครับ จุดต่อมาครับที่ถนนหมายเลข 7 จะมี Starter เกิดในหลุม raid ประกอบไปด้วย มิจุมารุ เมซัน อาชิมาริ โคจามะ เซนิกาเมะ คุวัสึ นะครับ โดยการที่เราจะเดินทางไปที่ถนนหมายเลข 7 นะครับ ให้ทุกคนเนี่ยบินมาตั้งหลักที่เมืองลากูน่าเลคกันก่อนนะครับ และเดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับมา วิธีการเดินให้ดูต่อจากคลิปด้านหน้านี้เลยครับสำหรับถนนหมายเลข 7 ครับ ให้เรามาตั้งหลักที่ลากูน่าเลคครับ พอเรา warp มาที่ลากูน่าเลคแล้วเนี่ย ให้เราเดินย้อนมาครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เดินผ่านหน้าบ้านฟักไข่ไป นะครับพอเราเดินมาเรื่อยๆเนี่ยเราจะเจอกับประตูทางออกเมืองอยู่ตรงนี้นะครับให้เราเดินเข้าไปนะครับแล้วก็เดินทะลุไปเรื่อยๆนะครับพอเราเดินทะลุมาเรื่อยๆเนี่ยมันจะมาโผล่อยู่ตรงที่เหมืองน้ำที่เป็นเขื่อนนั่นเองนะครับคราวนี้เนี่ยเราก็เดินตรงไปเรื่อยๆครับเดินผ่านเนินตรงนี้ไปนะครับเราจะเห็นกับแสง raid ถ้าหากว่าใครไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็เดินทะลุมาเรื่อยๆตรงนี้นะครับเดินข้ามสะพานไม้ไปก็จะเจอกับบ้านที่มีสีเขียวๆตรงนี้นะครับหลุม raid ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ starter จะเกิดตรงนี้ครับ จุดต่อมาครับจะอยู่ในที่เมืองลากูน่าเลคเลยครับซึ่งจะมีเกิดอยู่ทั้งหมด2ตัวในหลุม raid ได้แก่วานิโนโกะและเคโรเมสึหรือคือกบเทพของเรานั่นเองครับกบเทพครับก็คือมาที่ลากูน่าเลคครับแล้วเราเดินทางซ้ายมาเรื่อยๆครับจนถึงเจอกับทางออกเมืองแต่ว่าให้เราเลี้ยวขวาลอดใต้ภูเขาตรงนี้ไปครับตรงจุดเกิด raid เนี่ยจะต้องเดินไม่ใช่สิต้องว่ายน้ำข้ามไปด้วยโปเกมอนเซิร์ฟนะครับตรงนี้ครับมาจับกบเทพตรงนี้เลย ในหลุม raid ที่ถนนหมายเลข 8 นะครับจะมีโปเกมอน starter เกิดอยู่คือเจ้าชิโคริต้า ฟูจิกิดาเนะฮาริมาลงซึทาจะและเนโอโตรุครับซึ่งทั้งหมดนี้เราจะต้องมาตั้งหลักกันที่เมืองลากูน่าเลคก่อนครับโดยรอบที่แล้วเนี่ยเราเดินเลี้ยวขวาเนาะแต่รอบนี้เราเดินเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวไปดูวิธีการเดินนะครับ ก็ตั้งต้นจากลากูน่าเลคนะครับเมื่อกี้เราเลี้ยวขวาแต่รอบนี้ให้เราเลี้ยวซ้ายแทนครับแล้วก็เดินทะลุออกไปเลยนะครับมันจะมาโผล่อยู่ที่ถนนหมายเลข8ก็คือจุดที่เราต้องแข่ง double กับเจคผ่าถนนตรงนี้ไปนั่นเองนะครับแต่ว่ารอบนี้ให้เราเดินตรงมาเรื่อยๆครับเราจะเจอกับแสง raid อยู่ด้านหน้านะครับมันก็เดินตรงไปเรื่อยๆไม่มีอะไรเลยครับมีเทรนเนอร์ดักนิดหน่อยนะครับวางตัวหลบได้ก็หลบไปนะครับตรงนี้เจอแล้วฮะ จุดต่อมาครับที่ Rose Cove Beach ครับจะมีเกิดอยู่ทั้งหมด2ตัวครับคือมิซิโงโร่และโอไดรุครับ ซึ่งวิธีการมาที่ Rose Cove Beach เนี่ยง่ายที่สุดแล้วครับก็คือให้เราว้ามาที่ตั้งหลักกันที่ Rose Cove City ก่อนฮะ Rose Cove Beach ครับอันนี้ไม่ยากครับก็คือให้เราวาร์ปมาที่ Rose Cove City ครับจากนั้นเนี่ยให้เราเดินไปที่ริมชายหาดด้านล่างตรงนู้นเลยครับเดินไปปุ๊บจากนั้นนะครับให้เราใช้โปเกมอนเซิร์ฟครับในการขี่โต้คลื่นไปครับลอดใต้ถ้ำด้านลอดใต้สะพานด้านหน้าเนี่ยไปครับพอลอดไปแล้วปุ๊บเราจะเจอกับหลุม raid อยู่ด้านขวามือพอดีเป๊ะ และจุดสุดท้ายครับที่ถนนหมายเลข 9 จะมี starter เกิดดังนี้ครับ ฮิโมริ ซารุโนริ มุคุโร่ และเนียวฮะครับ ซึ่งวิธีการเดินทางที่ถนนหมายเลข 9 ครับ ให้เรามาตั้งหลักกันที่ Rose Cove City ก่อนฮะ จุดสุดท้ายครับถนนหมายเลข 9 เราก็ตั้งหลักที่ Rose Cove City เหมือนเดิมครับ แต่ว่ารอบนี้ให้เราเดินออกเมืองด้านซ้ายมือไปก็คือทางที่ไปจับเจ้าเสือในอาร์นั่นเองนะครับ พอเราเดินออกมาปุ๊บนะครับ หลุม raid จะอยู่ด้านหน้าเราซึ่งจะมีแสงโผล่อยู่นะครับ แต่หากว่าใครไม่เห็นแสงของหลุม raid นะครับ ให้เราเดินตรงมาหน่อยนึงนะครับ ผ่านต้นอิกดาซิลหรือต้นเสือในอาร์ไปก็จะเจอหลุม raid ตรงนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นอันครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับการตามจับ Starter ทั้งหมดทุก gen และทุกธาตุเลยนั่นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนที่ตามมาเล่นนะครับก่อนจากกันไปนะครับขอฝากทุกคนครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไปเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย